ผม Toze Channel ตอนนี้อยู่ที่มิวเซียมลำปางครับ เจอบัตรโทรศัพท์เขาให้ โอ้โห หลายแบบมากๆ อืมทั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็อ่าเชียงใหม่นะครับ วัดพระสิงห์ นะครับ โอ้โห นี่ครับ ห้าสิบบาท นี่ครับธงไปรษณีย์โทรเลข นะครับ ของวงใหญ่ นะครับ โอ้โห วันสถาปนาองค์การโทรศัพท์ของประเทศไทย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช่ครับผม นะครับ สองใบรวดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นเหรียญ โอ้โห เงินสมัยศรีวิชัย ไอ้ยา แล้วก็ซีเกมนะครับ ที่เชียงใหม่ ใช่ใช่ แล้วก็ ซีเกมอีกเช่นเดียวกัน เมื่อปี สองห้าสามแปด นะครับ แล้วก็โดเรมอนกับโดเรมี่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถไฟ นะครับ อันนี้เป็นเซเลอร์มูน นะครับ เซเลอร์จูปิเตอร์ เซเลอร์เมอร์คิวรี ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ครับโนบิตะชิซุกะ อ่า โอเค ชอบใบไหนกันบ้างครับ?